สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเต็นที่ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนัก วันนี้เต็นจะมารีวิว Triton Athlete 2023 แต่งหล่อๆหล่อทั้งคนและหล่อทั้งรถ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณสามารถตัดสินใจเลือกซื้อรถ Mitsubishi ทุกรุ่น รุ่นที่ใช่ คันที่ชอบได้เลยครับ เจ้าตัวนี้คือ Triton Athlete รุ่น GT เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,500,000 บาท มี 3 สีด้วยกัน สีส้ม สีดำ และสีขาว White Diamond ซึ่งสีขาว White Diamond จะเป็นสีพิเศษ เพิ่มเงินเพียง 10,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับขุมกำลัง 2,400 ซีซี 181 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร
Okay.
ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.5 กิโลลิตรเท่านั้นครับ และกระจังหน้าออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED Light ปรับสูงต่ำได้ มาพร้อมกับตัวครอบตัว C เป็น Piano Black ดำเงา และสเกิร์ตหน้าดำเงา Piano Black เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะ Triton Athlete เท่านั้นนะครับ ค่าของ Triton Athlete ต่อนะครับ Max Alloy 18 นิ้วดำเงา ยาง 265/60 R18 Bridgestone และมาตรงบันไดจะเป็นบันไดดำเงา
Okay.
และมาคู่กับ กระจกข้างดำเงา และเฉพาะรุ่น Athlete เท่านั้นจะเป็นหลังคาดำเงานะฮะ เราจะมาต่อกันที่สติกเกอร์ตรงนี้สติกเกอร์โคนและ roll bar roll bar นี้จะเป็น roll bar ของ Triton Athlete เฉพาะรุ่นเท่านั้นนะครับดำเงามาคู่กับสติกเกอร์ลายโคนของ Triton Athlete เพื่อบ่งบอกไปเลยว่าเราขับ Athlete ครับผม มาต่อที่ด้านท้ายครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED ซึ่งมาพร้อมกับกันชนท้ายแบบดำเงา และรวมถึงด้ามจับแบบดำเงา มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยให้กับลูกค้าสุดยอดไปเลยครับ Triton Athlete จะให้เบาะหนัง two-tone สีดำและส้ม ซึ่งจะปักเป็นคำว่า Athlete ไว้ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับหัวเกียร์ ปักด้ายส้มหนังดำ รวมถึงที่พักแขนเป็นหนังนะฮะ เบรกมือตรงนี้ก็หุ้มเป็นหนังนะครับ ด้ายส้ม และเรามาดูที่คอนโซลหน้ารถนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวมาก ซึ่งมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนังเดินด้ายส้ม ซึ่งสามารถทำงานโดยการสั่ง Cruise Control ได้ รวมถึงเพิ่มเสียงลดเสียง สั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสาย รวมถึงสามารถสั่งงานกล้อง300องศาจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้เลย ดูที่หน้าจอทัชสกรีนได้เลยครับ อันนี้คือกล้องหน้าและกล้องรอบคันนะครับ ส่วนกล้องหลัง เราก็จะเห็นอย่างนี้เลยชัดเจนมากนะฮะ รวมถึงกล้องข้าง และยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Connect ได้ และยังมีหัวพอร์ตที่สามารถเชื่อมต่อ USB และ HDMI ได้อีกด้วย เพื่อเพิ่มความบันเทิงให้กับลูกค้าทุกคนเลยครับ แล้วเรามาดูโปรโมชั่นหล่อๆ พิเศษให้กับคุณลูกค้ากันครับ
Okay. Yeah.
และโปรโมชั่นของ Triton Athlete ที่เต็นจะให้ในวันนี้แบบพิเศษก็คือออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้น รวมไปถึงลูกค้าท่านใดที่ชอบชุดแต่ง OFF-ROAD เต็นก็จะอัปเกรดให้ชุดแต่ง OFF-ROAD ไปเลย ทั้งสเกิร์ตหน้า แม็ก และ roll bar รอๆไปเลยครับ และลูกค้าท่านใดที่ชอบโปรโมชั่นนี้สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ และฝากลูกค้าทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนัก ฝากคลิปต่อไปของเต็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ